DGA โชว์ศักยภาพราชการไทยยุคดิจิทัลในงาน DG Summit 2022 รวมบริการดิจิทัลภาครัฐครบวงจรขับเคลื่อนนวัตกรรมข้อมูลสู่โลกแห่งอนาคต ล่าสุดค่ะสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนค่ะหรือ DGA ค่ะ ร่วมกับพันธมิตรทั้งภาครัฐและภาคเอกชน จัดงาน Digital Government Summit 2022 ค่ะ ภายใต้แนวคิด Digital Government in Metaverse งานที่จะรวบรวมบริการดิจิทัลภาครัฐแบบครบวงจรมาให้ประชาชนค่ะ ได้เปิดประสบการณ์ใหม่กับความสะดวกสบายที่ง่ายขึ้น พร้อมทั้งอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ นอกจากนี้ค่ะ ภายในงานค่ะ ยังจัดให้มีพิธีเปิดสถาบันนวัตกรรมค่ะ และธรรมาภิบาลข้อมูล และพิธีมอบรางวัลต้นแบบท้องถิ่นดิจิทัลค่ะ รวมถึงการมอบรางวัลในโครงการค่ายสานฝันปั้นอัศวินข้อมูลภาครัฐค่ะ โดยภายในงานค่ะ ได้รับเกียรติจากนายอนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ เป็นประธานในงานครั้งนี้สำหรับงาน Digital Government Summit 2022 ค่ะ ประชาชนทุกช่วงทุกวัยค่ะ สามารถเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการของภาครัฐ ได้อย่างครอบคลุมและสะดวกสบายค่ะ ตามแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศค่ะ ในปีพ.ศ. 2563 ถึง 2565 ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานค่ะ การใช้ Digital ID ในการยืนยันตัวตนค่ะ หรือจะเป็นโครงการ Digital Signature for Digital Transcript ค่ะ ที่ใช้ในกลุ่มภาคการศึกษา และอื่นๆ อีกมากมายค่ะ โดยแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทยค่ะ ในระหว่างปีพ.ศ. 2566 ไปจนถึงปีพ.ศ. 2570 มีวิสัยทัศน์บริการภาครัฐสะดวกโปร่งใสทันสมัยตอบโจทย์ประชาชน นี่คือเป้าหมายของแผนที่ได้วางไว้กันค่ะ
สนใจในโลกยุคใหม่นะครับ ก็คือโลกยุคดิจิทัลที่ รัฐบาลนั้นโดยการนำของท่านนายกรัฐมนตรีนั้นพยายามที่จะ ส่งเสริมในเรื่องของการทำงานของภาครัฐเนี่ยให้เป็นงานในระบบดิจิทัลแบบสมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในโลกยุคปัจจุบันที่ จะทำให้ พลเมืองของชาติเราเนี่ยอยู่ในขีดของการแข่งขันที่ มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยได้มีขีดความสามารถที่สูงขึ้นนะครับ จากการที่ทำให้รัฐบาลของเราเป็นรัฐบาลดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบครับในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยมีหลายหลายยุคนะครับโลกยุคเมตาเวิร์สเนี่ยเป็นโลกยุคที่ค่อนข้างที่จะใหม่จริงๆนะครับที่จะมีหลายส่วนที่จะทำให้ เกิดการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยี หรือในเรื่องของประโยชน์ที่จะได้นำมาใช้ในการพัฒนาและต่อยอดมาสู่ของการเป็นรัฐบาลดิจิทัลที่สมบูรณ์แบบด้วยครับโอ้เรามีบูธมากมายเลยครับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ได้ปรากฏขึ้นในช่วงที่รัฐบาลดิจิทัลได้ประสานกับหน่วยงานต่างๆนะครับในระบบนะครับที่สำคัญที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือ การที่เรามีหน่วยงานที่ผลิตผลงานในส่วนของการเป็นรัฐบาลดิจิทัลไม่ว่าจะเป็นของกรมการปกครองนะครับในเรื่องของการทำบัตรประชาชนในเรื่องของกรมตำรวจนะครับที่มีการจัดให้มีการแจ้งความร้องทุกข์ทางออนไลน์ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากที่พี่น้องประชาชนเข้าถึงการแจ้งความร้องทุกข์แบบออนไลน์นะครับแล้วก็ทำให้เราได้มีสถิติต่างๆในเรื่องของตัวเลขของคดีความที่เกิดขึ้นเพื่อนำมาสู่การทำงานเชิงนโยบายนะครับในเรื่องของที่ประชาชนเข้าถึงหรือโดนเจอกันเยอะๆและเป็นปัญหาก็คือในเรื่องของใบสั่งอย่างนี้เป็นต้นซึ่งต้องถือว่าเป็นการที่เรามีใบสั่งทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ทำให้พี่น้องประชาชนสะดวกขึ้นนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับมีอีกหลายส่วนที่ทำให้เกิดการเชื่อมโยงในเรื่องของการเสียภาษีก็ดีในการชำระค่าบริการต่างๆก็ดีผ่านระบบออนไลน์นะครับในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้สะดวกรวดเร็วนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถเรียนรู้ในเรื่องของดิจิทัลได้นะครับผ่าน แอปของทาง DGA นะครับซึ่งตรงนี้ถือว่ามีประโยชน์อย่างสูงนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะแต่พี่น้องข้าราชการเท่านั้นที่สามารถเรียนดิจิทัลกับ DGA ได้นะครับพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยเช่นกันครับ
สำหรับเทคโนโลยีที่ตอนนี้รัฐบาลดิจิทัลนำมาใช้นะครับ ก็นอกจากที่ปกติเราใช้ระบบคลาวด์ในระบบของ mobile application แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีเรื่องของ Digital ID นะครับ ซึ่งนำโดยทางกรมการปกครองที่เอาตัวระบบ D.DOPA เข้ามาใช้นะครับ จะทำให้การพิสูจน์ยืนยันตัวตนของประชาชนทางออนไลน์ เพื่อจะได้เข้ามาใช้บริการภาครัฐเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับ ในระบบของการชำระเงินนะครับ ที่เราสามารถทำทางออนไลน์ได้แอปพลิเคชันทางรัฐนะครับที่ทาง DGA ทำขึ้นเนี่ยก็เป็นการรวบรวมบริการของภาครัฐทั้งหมดเนี่ยเข้ามาอยู่ที่จุดเดียว ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเข้าจากหลาย ๆ ที่นะครับที่จะตรวจสอบว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิสวัสดิการอะไรได้บ้างที่ได้รับจากภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันสังคมนะครับ เรื่องของประกันสุขภาพ เรื่องของเครดิตบูโร เรื่องอะไรต่าง ๆ เนี่ยก็สามารถเข้าถึงจากที่เดียวได้ ก็คิดว่าการที่เรามีระบบแอปพลิเคชันกลางนะครับที่ตอบสนองความต้องการต่างๆของประชาชนในแอปเดียวเนี่ยก็จะอำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้มากเลยครับ